ไปดี
สมัครอยู่บ่งานนี่ สมัครงานบ่ <laughs> นึกว่าจะสมัครงาน นี่ทีมงานเราก็ทาสีอยู่นะท่าน ครับ ผมก็ทำการทาสีประตูหลังโน้นเสร็จแล้วนะท่าน เหลือหลังนี้ เดี๋ยวจะมาทาหลังนี้ต่อ นี่ท่าน ทาแบบนี้ก็ดีนะท่าน มอดเมิดอะไรก็ไม่เจาะ
มาดูตรงเนี้ย ทะเลแน่ก็ว่าทะเล นางนาทะเล นี่แม่เลยนางนา จ้า จ้าก็ว่า
รอบวะ
ยกได้ไม่รู้ว่า มันไม่ทาค่า มีเนี่ยว่าอะไรจะไม่
เรีย ไป
สวยนะท่าน สีสวยมากเลยประตู เออ ดู นะ จบ ให้ได้สีประตูคักอยู่บ่ งามเนาะ
ตัดแบบเลย
สวยทุกท่าน ด้านในก็ทาสีเรียบร้อยนะ เหลือสีจริงนะทุกท่าน วันนี้เหมาสีประตูนะท่าน เออ อย่าพอกวาดลุงสัตว์ ฝุ่น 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 เออ อย่าพอกวาด มันฝุ่น จับประตูไว้มันด้วยนี่ ปิดเข้าไปอีก เออ เรียบร้อย จบ ปล่อย งามอยู่บ่ เหมือนบ้าน อันนี้ที่เขาทากันได้เนาะ ประตูส่วนใหญ่เนาะ ทากันแบบนี้แหละ จบ เรียบร้อย สียังสวย โอเค เดี๋ยวทุกท่าน เสร็จแล้ว ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ